สวัสดีครับ อาจารย์หงส์นะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ ฤทธิ์ของฌาน2กับสกิลการเห็นผีตอนที่1 เมื่อท่านทั้งหลายฝึกสมาธิจนถึงฌาน2แล้ว ท่านจะสามารถเปิดคลื่นของจิตตัวเอง เพื่อสื่อสารกับดวงวิญญาณได้นะครับ การสื่อสารกับดวงวิญญาณนั้น มีอยู่2วิธีด้วยกันคือ 1. การมองเห็นวิญญาณที่อยู่ตรงหน้า แล้วคุยกันด้วยภาษาคนหรือภาษาจิตก็ได้ 2. การเชื่อมต่อดวงวิญญาณ การเชื่อมต่อดวงจิตของวิญญาณอื่นเข้ากับ ดวงจิตของเรา ผมจะขอเล่าประสบการณ์โดยตรงให้ฟังนะครับ ผมมีโอกาสได้ไปงานศพของ พ่อของเพื่อน ก่อนที่พระจะทำการสวดนั้น แฟนผมก็ได้ถามผมว่า เธอ เห็นพ่อของเพื่อนเราไหมว่าอยู่ที่ไหน ผมก็เลยลองเพ่งจิตดู ปรากฏว่าเห็น พ่อของเขายืนอยู่บนชั้น2ของระเบียงบ้าน แล้วกำลังมองดูแขกที่มางานศพของตัวเองอยู่ เมื่อพระเริ่มสวด พ่อของเขาก็หายตัวไปนั่งคุกเข่า พนมมืออยู่ที่หน้า พระที่กำลังสวดอยู่ ต่อมาก็เป็น งานศพของรุ่นน้องข้างบ้านนะครับ เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ชนกับรถยนต์ งานศพจัดขึ้นที่บ้านของเขาเอง ในการสวดคืนแรก ผมก็เข้าไปนั่งในงาน รุ่นน้องคนนี้มันก็เข้ามาเชื่อมต่อ กับจิตผมทันที ดวงจิตหนึ่ง ดวงเปรียบเสมือนกับมือถือหนึ่งเครื่องนะครับ การเชื่อมต่อ เพื่อสื่อสารกันก็เหมือนกับการวิดีโอคอลหากันนั่นเอง ก็คือ มันจะยกภาพของเขาขึ้นมาอยู่ตรงหน้าเลย แล้วถ้าอยากรู้ว่าเขาอยู่ดีมีสุขไหมเนี่ย ก็ให้ดูภาพพื้นหลังของเขาครับว่าเป็นยังไง รุ่นน้องคนนี้ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็เป็นคนทำบุญทำทานในระดับหนึ่งนะครับ พื้นหลังของเขา จึงมีแสงสีขาวสว่าง แล้วพอมันเข้ามาเชื่อมต่อกับผมปุ๊บ มันก็ยกมือไหว้สวัสดี แล้วมันก็ก้มลงกราบผมหนึ่งครั้งแบบไม่แบมือ ผมก็คิดอยู่ในใจว่า ตอนที่เป็นๆเนี่ย บอกอะไรก็ไม่เชื่อครับ แต่พอตายแล้วเนี่ย ถึงจะได้เห็นว่า คนไหนดี คนไหนชั่ว แต่มันก็ไม่ทันแล้ว เพราะมันไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แล้วนะครับ แล้วมันก็เริ่มคุยกับผมนะครับ เป็นภาษาไทยเนี่ยแหละครับ แต่มันพูดเร็วมากจนผมฟังไม่ทัน เพราะดวงจิตมันไม่มีกายสังขาร ใน1วิมันจะพูด50คำก็ได้ ผมก็เลยไม่ได้สนใจปล่อยให้มันบ่นไป เพราะมันคงเหงาคุยกับใครไม่ได้ มันบ่นอยู่ประมาณ10กว่านาที มันก็ ออกจากการเชื่อมต่อจิตผมไป แล้วไปปรากฏภาพไม่เห็น ยืนห่างจากผมประมาณ3เมตรแล้วพูดว่า พี่ดูอะไรนี่ จากนั้นมันก็ วิ่ง วิ่งหันหลังกลับไป ที่หน้างานศพนะครับ ระยะประมาณ15เมตร แล้วมันก็วิ่งกลับมา อยู่ที่หน้าผม เหมือนกับโชว์ครับ ประมาณว่า เนี่ยพี่ผมวิ่งได้เร็วเหมือนเดอะแฟลชเลย แล้วมันก็โชว์ให้ผมดูประมาณ3รอบ ผมก็เลยบอกว่าก็แล้วแต่เลย มันไม่มีสังขารนี่หว่า มันจะไปด้วยความเร็วแค่ไหนก็ได้ พอมันโชว์เสร็จมันก็ กลับเข้ามาเชื่อมต่อกับจิตผมอีก แล้วมันก็บ่นอยู่อีกประมาณ10นาที จนผมรู้สึกปวดหัวครับ <coughs> แล้วก็ได้รู้ว่าการเพ่งจิตหรือการเชื่อมต่อดวงจิตกับดวงอื่นเนี่ย มันใช้กำลังของจิต ก็คือใช้กำลังของพลังจิตนี่แหละครับ ตอนที่เรา ทำได้แรกๆนั้นน่ะ กำลังจิตของเรามันยังมีน้อยอยู่นะครับ เวลาจะเพ่งจะสื่อสาร กับเรื่องพวกนี้มันก็ทำได้ไม่นานนะครับ แป๊บเดียวก็หมดละ อีกวันต่อมานะครับ ก็คือสวดคืนสุดท้ายก็สวดแค่2คืน ก่อนเข้างานผมก็คิดๆอยู่ในใจว่า วันนี้มันจะมาแนวไหน ก็ก่อนที่จะเข้าไปในงานนะครับ ก็เห็นเพื่อนร่วมรุ่นของเรา ร่วมรุ่นมหาลัย เพื่อนร่วมรุ่นสมัยม.ปลาย มากันเพียบเลยครับ จับกลุ่มคุยกัน แล้วก็คุยเรื่องเกี่ยวกับ น้องคนที่ตายเนี่ย มันตายยังไง ตายได้ยังไง เสียดายนะ กำลังจะได้รับปริญญาแล้วแท้ๆ งานการก็กำลังจะได้ดีแต่ดันตายเสียก่อน ก็ในกลุ่มก็คุยกันแต่เรื่องนี้ครับ ผมก็เดินเข้าไปในงานนะ ก็ ไม่เห็นรุ่นน้อง ออกมาเชื่อมต่อหรือว่ามาปรากฏตัวให้เห็นอะไรเลย ผมก็เลยใช้จิตผมเพ่งดู ปรากฏว่าไปแอบร้องไห้อยู่หลังบ้าน ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงเหมือนกัน เพื่อนๆมากันเยอะขนาดนี้แล้วแต่ละกลุ่มก็ พูดแต่เรื่อง การตายของเขา จากนั้นผมก็เดินเข้าไปนั่ง ในกลุ่มของคนในหมู่บ้านเดียวกันนะครับ พี่ของรุ่นน้องคนนี้ก็ มาคุยในเรื่องความดีของเขาครับว่าตอนที่เขาอยู่เขา ช่วยเหลือรุ่นช่วยเหลือน้องเอาเงินให้แม่อย่างนั้นอย่างนี้ รุ่นน้องคนนี้มันได้ยินมันก็แวบจากหลังบ้านมายืนฟังด้วยแล้วก็ยิ้ม พอถึงตอนที่ พี่ของรุ่นน้องคนนี้นะครับพูดเกี่ยวกับการตาย มันก็ร้องไห้ขึ้นมาทันทีนะ ตอนแรกผมกำลังรู้สึกจะเศร้าแล้วนะ แต่พอผมเห็นหน้ามันผมก็อดที่จะหัวเราะไม่ได้นะครับ ผมเคยเห็นแต่ทารกอะ อยู่ดีๆก็ กำลังร้องไห้อยู่ แล้วก็มาหัวเราะอย่างรวดเร็วเนี่ย มันก็ตลกแล้วนะครับ แต่วิญญาณมันตลกกว่าคือมัน เปลี่ยนจะแบบ แห่ ร้องไห้อยู่แง่เป็นแห่ยิ้มหัวเราะได้แบบ ได้เฉยเลย <laughs> ผมก็ แปลกใจเหมือนกัน ก็หลังจาก งานฌาปนกิจรุ่นน้องคนนี้นะครับได้ประมาณ7วัน ผมก็มีโอกาสได้ผ่านไปที่เกิดเหตุของเขา ก็เลยลองเพ่งจิตดูว่า มันอยู่แถวนี้ไหมมันไปอยู่ที่ไหนแล้ว ปรากฏว่ามันอยู่ห่างไปประมาณ ร้อยกว่าเมตรนะครับร้อยเมตรนี่แหละ จากที่เกิดเหตุนะครับ ก็ไปอยู่ตรง ต้นไม้ใหญ่มันจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ห่างไป แล้วมันจะมีกิ่งขึ้นมา มันก็โชว์ว่า มันอยู่ตรง กิ่งขวานะ กิ่งตรงนี้ แล้วที่นั่นก็ มีเพื่อนมากมายครับ แลดูมันมีความสุขมากกว่าเราอีก มีทั้งที่อยู่อาศัยมีเพื่อนมีข้าวกิน ถ้าเทียบกับวิญญาณดวงอื่น ที่ตอนมีชีวิตอยู่ไม่เคยทำบุญเลย ก็จะกลายเป็นสัมภเวสีเดินตามข้างถนนไม่มีที่อยู่อาศัย ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้รับฟังคลิปนี้จนจบด้วยนะครับ ท่านสามารถติดตามเรื่องฤทธิ์ของฌาน2กับสกิลการเห็นผีตอนที่2ได้ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ อายุวัณโณสุขังพลังสวัสดีครับ